การเวียนเทียน เดินวน3รอบ จุดธูปเทียนดอกไม้ เราทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ การเดินวนขวา3รอบ คือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยครับ รอบที่1ใจเราระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า รอบที่2ระลึกถึงพระธรรมคำสอนที่เป็นจริงและนำทางชีวิตของเรา และรอบที่3ระลึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และสืบทอดคำสอนมาถึงเรา ส่วนสิ่งของในมือเราก็มีความหมาย แสงเทียนคือปัญญาที่ส่องสว่าง กลิ่นธูปคือศีลอันบริสุทธิ์ และดอกไม้ที่สวยงามคือเมตตาที่เรามีให้กัน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเวียนเทียน มันจะไม่ใช่แค่การเดิน แต่คือการภาวนาที่เคลื่อนไหวอย่างแท้จริงครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานนะครับ